หมิงขั้วโลกครับวันนี้ ซีอิ้วคือมันเป็นเดิมๆที่พื้นฐานคนไทยเรากินกันอยู่แล้วอะซีอิ้วกับข้าวไข่ดาวโง่ๆอย่างเงี้ยฮะแต่แม่งโคตรอร่อยเลยชิโฮโนะชิซูคุซอสถั่วเหลือง
ซื้อมา12อันเลยเหรอ
12 อัน 12 แบบไง
ซื้อมากินหรือซื้อมาอาบวะ
อาบเดี๋ยววะไอ้เหี้ยทุกคนดูนี่ให้ดูเลยกระดาษเขาไม่แบบขุยๆมีขนๆอย่างงี้นะขวดนี้เท่าไหร่วะอ่ะแคมดูแคมข้างล่าง
ชิโฮโนะชิซูฮุขอดูชื่อมันจริงๆดิ ชิโฮโนะ
เจอป่ะ
ไม่เจอว่ะ
อะไรวะไหนดูดิ
อ่ะดูดิ
เห็นแล้วมันเขียนว่าชิโฮนุไหมผมรู้แล้วมันชื่ออะไร
อะไร
ชิบะนุมะซอสถั่วเหลือง260
หรอ
เออ
มาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงข้างในก็เปิดเหมือนกันนะของญี่ปุ่นเขาก็เปิดกันอย่างนี้นะสงสัยเขาใช้นิ้วเปิดเหมือนกันวะ
เออ
โอ้โห กลิ่นเค็มลอยมาเลย
อ่ะลองดูชิมก่อนนะชิมไปก่อน
ชิมเหมือนอยากรู้อ่ะก็ไม่อยากรู้อ่ะ
ชิมกันเลย
โอ้โห
แตะแตะก่อนแล้วกันอ่ะ
โอ้โหแล้วกูเป็น
โอ้
มึงเป็นน้ำซุปเลยสัตว์ไอ้เหี้ยคนอซุปแห้งก้อนมาเนี่ย
อือหือ ซุปไก่สกัดชัด
อันนี้เค็มเค็มเค็มปีเลยมันมีซุปไก่สกัดด้วยอ่ะอันเนี้ยลองกินกับไข่เนาะเป็นไง ประมาณนี้คือเวลากินกับไข่เราไม่ได้ใส่เยอะกันอยู่แล้วเนาะ
ๆโอ้โหนี่ ทีเลยแหละ
ไอ้ประมาณเนี้ยนะเค็มๆหน่อยอ่ะหูย
ไข่ดาวที่จริงใจใช่ป่ะ
มันไม่ขาดว่ะลองนะทีนึงนะครับผม
เป็นไง เดี๋ยวก่อนนะเรา
อร่อยอันแรกอร่อย
แต่ตัวเนี้ยไม่ติดหวานนะไม่มีหวานนะอะไรนะ
ไม่มีเลย
แล้วจากเน้นเค็มเลยแล้วก็เป็นกลิ่นแบบแบรนด์ซุปไก่สกัดหน่อย
เค็มเพียวๆอ่ะ
อ่ะไปตัวใหม่เลยกันตัวนี้เอาไป5นะผมว่ามันไม่ค่อยถ้ากินไข่ดาวคนไทยอย่างเราผมว่าไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่เพราะว่าพวกเราเนี่ยกินกันบ่อยแล้วเพราะว่าตังไม่ค่อยมีนะครับผมเอาไข่ดาวมาแล้วเอาตัวใหม่หน่อยไหมตัวนี้อิโบโนะเมนซุยุซอสถั่วเหลืองปึงปึงรัวปึงรสเปิดเหมือนกัน นี่เหมือนกันเลยว่ะคนญี่ปุ่นชอบใช้นิ้วว่ะ
ใช้ลิ้น
เฮ้ย กินเหมือนเมื่อกี้เลย กินข้าวๆหน่อยวะอันเนี้ย
เฮ้ยอันนี้มีกลิ่นเหมือนปลาปะโอ
ใช่มีกลิ่นปลาปลาหน่อยวะ โอ้ยเทผิด
กลิ่นเหมือนคาซึบุชิ
เฮ้ยเอ้ยอันนี้ดีอันนี้จะติดหวานหน่อย
อันนี้
นะอันนี้อร่อยตัวนี้เป็นเค็มหวานเอาหน่อยเอามา กูพอละบ้างไอ้เหี้ย นะ อันนี้เค็มน้อยมากเลยไม่ค่อยเค็มเว้ยอันเนี้ยคือเหมือนเอาไปใส่กับชาบูได้นะอันเนี้ย
มันได้ feel แบบหมี่เย็นที่จุ่มโซเมนอะ
เอาไปใส่กับหมี่เย็นได้นะอันเนี้ยนะว่าอันเนี้ยซอสหมี่เย็น
เป็นไปได้
มันไม่ได้กินกับหมี่เย็นอร่อยเลยอันเนี้ย
ให้7แล้วกัน
ให้7ให้8เพราะว่ามันไม่ติดเค็มว่ะถ้ากินกับไข่ดาวอ่ะนี่ฮะตอนนี้มันบอกว่าผลิตมาจากสิงคโปร์นะสิงคโปร์นี่ซีอิ้วสิงคโปร์เกิดมาเพิ่งเคยกินเนี่ยแล้วซอสเขามีแบบให้บอกด้วยนะว่าเปิดทางไหนสุดท้ายใช้นิ้วเหมือนเดิมนะโอ้คนเราที่ชอบใช้นิ้วนะ
ผมใช้เพื่อนนะ
โอ้โหเร็วมาก
สีน้ำเงินน่ะ
ทาคุมิ
ตัว original อ่ะ
แต่กลิ่นมันคล้ายๆกับแบรนด์นะ
เพราะมันเป็นซอสถั่วเหลืองหรือเปล่า
แต่มันนัวนะ
ต้องลองกินกับข้าวดู
โอเค ช้าไม่ได้ท้าไม่ได้
เอาไปแทงมือก็เลยนะ
สัตว์เลย
นักทำลายใต้น้ำเหรอ
เออ
ดีฮะ
ดี จริงๆของที่สิงคโปร์ใครผ่านไปสิงคโปร์รีบซื้อมาเลย 5-6 ขวดอะรสชาติดี
ติดบ้านเลยต้องมีติดบ้านเลย
โอ้ติดตามกำแพงตามไฟอร่อย
เจอข้าวอร่อย
โหติดเต็ม10ไว้10เลย
เอาไปปรุงอาหารก็น่าจะอร่อยนะ
น่าจะอร่อยตัวเนี้ย ลีกุมกี่นี่เป็นลีกุมกี่ Superior Light Sauce นะฮะก็บอกว่าเป็นผลิตจากถั่วเหลืองคัดพิเศษนะไม่เหลืองไม่เอามาทำนะ
อันนี้102 บาท
หมักด้วยกรรมวิธีตามธรรมชาตินะสืบทอดมาตั้งแต่เดิมนะช่วยเพิ่มรสชาติและกลิ่นหอม
มีมาแต่ช้านาน
แต่กลิ่นก็จะคล้ายๆกันหมดนั่นแหละนะฮะอันนี้ชอบดมเนี่ย
อันนี้มีความเลี้ยวไปทางประเทศจีน แต่อันนี้ยังอยู่มาเก๊าอยู่
มาเก๊านิดนึง อุ๊ยมีความแบบ texture ออกแบบแนวหนืดหน่อยนะเพราะว่ามันมีแป้งสาลีหรือเปล่า
เป็นไปได้
โอ้ อร่อยแต่เค็มแรงมากคือรสชาติติดหวานด้วยมีหวาน
อันนี้เข้าท่า
อันนี้เข้าท่าแน่ๆไข่ดาวโปะข้าวบ้านเราอย่างนี้
เดี๋ยวเราคัดไว้ก่อนเลยอันนี้โอเค
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ใส่ให้มันเปียกข้าวเลย
เอามาครับงานนี้ฮะจัดไปอย่าให้เสียตัวนี้อร่อยจริงว่ะนะ
เยี่ยมเหรอ
นี่อ่ะ ใช่เลย
เค็มที่มันไม่ออกจากกรอบอ่ะ
แล้วมันนัวข้าวโดนข้าวข้าวก็อร่อย
ใช่
อร่อยจริงว่ะตัวเนี้ยอร่อยอร่อย
อันนี้ก็10อีกตัวหนึ่งอันนี้เก็บไว้เดี๋ยวตอนสุดท้ายมานั่นกันอีกทีหนึ่ง
10 โอเคเอาต่อไปไหมฮาเด Golden Label Light Sauce ซีอิ้วขาวฉลากทองจากกวางตงนี่ถั่วเหลืองนะฮะ
ให้มันแกะยากเข้าไปอีก
ซอสหอย
เดี๋ยวนี้ของมันเลย
ดูก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า
ไม่ต้องดมกลิ่นนะกลิ่นแม่งคล้ายๆกันนะ
ชิม
ชิมเลยแล้วกันนะเอา
ชิม
โอ้โห
ดูเข้มนะ
อืมซดเป็นน้ำซุปเลย
อันนี้น่าจะอร่อยว่ะ
เฮ้ย
อันสองอันเมื่อกี้เหมือน
อืม
ร้านที่ทำกลมกล่อมหวานเค็มส่วนอันเนี้ยเป็นร้านที่แบบติดเค็มแต่ว่ารสหวาน
อืม อืม
โอ้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เดี๋ยวลองผมว่าต้องโดนข้าวหน่อยวะผมขอเห็นว่าไอ้เหี้ยยกแม่งเลยสัตว์
เฮียแล้วไง
โดนข้าวละ
เออ
ให้มันแบบรู้เรื่องหน่อย
อืม
เหยาะไปหน่อยนึงแน่ตัวนี้มา
อืม
อืม
ไง
ซีอิ้วขาวที่จริงใจ
จะหาอะไรมาเปรียบดีวะเนี่ย
อืม
อืม
ตัวนี้เท่าไหร่
อืมผมว่าให้10พอเจอข้าวอ่ะ
10 เจอข้าวอร่อยเลยตรงนี้
ขอแบบแปลกๆอ่ะขอแบบแปลก
แปลกๆเหรอได้เอาแบบแพงๆสุดเลยไหม
แล้วก็แบบฉี่ๆใช่ไหม
เป็นซีอิ๊วปรุงรสจากดอกมะพร้าวอ่ะเฮ้ยมันเป็นซีอิ๊วจากดอกมะพร้าวเหรอวะเฮียเป็นไงมันมีคราบๆด้วย
แสดงว่าเข้มข้น ต้องเขย่าเขย่าก่อนป่ะ เลนเลนเออ
ขอกินดอก กลิ่นไม่เหมือนจีนเลยนะครับที่ผ่านมาเลย
กินเหมือนตอนยังไม่ได้ล้างอ่ะ
ๆเอ้ย
โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย มันก็มีเค็มอยู่นะ
คนคลักอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คล้ายๆซีอิ๊วหวาน
นี่ยังมีรูปคนทำอยู่
อ๋อไอ้นั่นเหรอคนนั้นทำเหรอ
ใช่เหรอ
เออเป็นคนผู้ชายกับผู้หญิงนี่ อืม
เรื่องหวานอันนี้
แพงด้วยนะ
แพงด้วยนะ
อืมเก็บไว้เถอะ
5แล้วกัน
อ้าว
อืม
ติดหวานน่ะคือถ้าใครชอบหวานหวานเอาไปทำอะไรดีว่าอันเนี้ยเอาไปใส่แทนน้ำตาลยังได้เลยอะโอ้โหก็โดนไปนะฮะซีอิ๊ว600เพราะชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะซื้อเหมือนกันนะ
กระป๋องแมง
จบอย่างรวดเร็วอ่ะ
เอางั้นมาตัวนี้หน่อยไหมอายำเฮ้ยอายำมันไม่ใช่ปลากระป๋องเหรอ อันนี้มาจากมาเลเซียทุกคนเพื่อออกมาแบบถ้าเทเยอะๆหน่อยนี่มาเหมือนกันหมดไอ้เหี้ย
ชิม
กลิ่นคล้ายๆของประเทศจีน โอ้โหอันนี้เค็มแรงว่ะไม่หวานอันนี้ไม่ติดหวานเลย แต่ปานนี้แล้วกันเนาะ
จะกินแรงนั่นเนี่ย
โอ้คิดถึงแมวเลยที่บ้านญาติชื่อซีอิว
ซีอิ๊วโอ้โห
ไอ้ขวาไอ้ขวา
กินเลยตัวนี้ เค็มอย่างเดียว
ไม่มีหวานอะไรเลย
ไม่มีรสชาติไม่มีอะไรเลย
อืม
โอ้ เกลือเลยอะ แดกเกลือ
อันนี้ไม่ค่อยอร่อยว่ะเอาไป3แล้วกันอันเนี้ยงั้นมึงมาเจอนี่ ซีอิ๊วขาว
ไม่
จากเกลือฮิมาลายันนะฮะ
อ้าว
นี่นะครับผมผลิตโดยตะวันทิพย์อ้าวไอ้เหี้ยของไทยนี่หว่าเหยาะง่ายเหยาะง่ายเว้ย โอ้อันนี้ก็ซีอิ้วบ้านเราเลยเค็มแต่ว่าไม่เค็มเท่าไอเฮียมาเลเซียเนี่ยมันออกมาเป็นเงี้ยคุณ
อืม เหมือนน้ำปลาเลย
คล้ายๆกับซีอิ้วขาวตาเด็กสมบูรณ์ปะตัวนี้
อืม
เค็มนัวเลยว่ะ ตัวนี้ก็เข้าท่าดีนะ
อืม
7แล้วกัน
7
ไป10เลย
ผมชอบเพราะว่ามันเจอที่มันอร่อยกว่าแล้วไงผ่านไปแล้วครับผมโหเริ่มจะอิ่มจะอิ่มจะอิ่มแล้วฮะเป็นของไอของอเมริกาที่หวานๆแบบเมื่อกี้แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่จาก
315 บาท
โอ้ยคุณพระคุณเจ้า
Black Space ซีอิ้ว
มาลองซิมเบิงกันดูพี่น้อง
ฉีกเข้าปากเลยชิมแบบนั้นเลย
โอ้
เอ้ย
ชิมได้เออลองดิ
จริงเหรอ
เฮ้ย
<laughs> ไม่อร่อยอ่ะ
เค็มเลยดิ
เฮ้ยอันนี้มันใช่เลยนะที่ฉีดไอ้พวกอะไรนะดักแด้อะ
แมลงทอด
อ๋อรสเดียวกันเลยเหรอ
เออ
โอ้โหแล้วฉีกกับข้าวหน่อยไหม
เออ
นี่กลิ่นแมลงทอดเลย
อืม
ที่หลังเราไปซื้อแล้วเราบอกพี่ไม่ต้องฉีดเอาของผมนี่
อืม
ฉีดฟืดฟืด
อืม
ผมว่าอันนี้ก็เฉยๆอ่ะโอเคผ่านไปครับตัวนี้ราคาแพงด้วยนะของอเมริกานะครับผม คิโฮเมนอันนี้เป็นซอสถั่วเหลืองเหมือนกันปกติก็จะเห็นว่าคนเอาไปกินกับซอสแบบแซลมอนนะฮะ
ไป
แล้วก็ทานูเก็บกะและจากนิ้วหน่อยละ ไม่ก็
ไม่กินมือสั่นเลย
<laughs> กลัวแล้วไอ้เหี้ยแสบปากไรสัตว์ <laughs> โอ้โหเยอะเหมือนเดิมตัวนี้ก็ผมว่าทุกคนเคยเห็นกันอยู่แล้วนะเนาะตามร้านซูชิอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
อมเค็มจัดๆเลยเหี้ยแล้วคนเอาไปจิ้มซูชิได้ไงวะ
สวยอ่ะ
สวย จะกินแล้วนะ
อืม
ไอเหมือนไอ้นี้ก็เจอว่าในร้านอะไรนะเลข8อ่ะ
ใช่คาซิบังฮะอันนี้อร่อยว่ะไข่มันอร่อย อร่อยดิ
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้ววันนี้ ถ้าคุณคิดว่าซอสถั่วเหลืองที่บ้านคุณอะ
ซ่อนอีกซ่อนอีกซ่อนอีกแล้ว
มันดีแล้วใช่ป่ะอันนี้คือซอสถั่วเหลืองทั่วไปที่คุณใช้ที่บ้านใช่ไหมยี่ห้อเนี้ย
เฮ้ยอันนี้คือทั่วไปเลยปะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ป่ะ
อ่า
เออ
แต่ตอนนี้มันมีตัวพิเศษมาละนี่
เฮ้ย
ตาเด็กสมบูรณ์ฉลากทองว่ะตัวนี้เขาบอกว่าหมักนานกว่า1 ปีให้แกะด้วยนะ
มือสั่นมือสั่น
อุ้ยมันทำมาแบบให้เหยาะออกมาไงยากๆหน่อยมันจะได้แบบไม่พรวดอะไรอย่างเงี้ยนะ
พอจะได้กะได้ฮะ
หวานกว่าปะ
เค็มเค็มแบบพรีเมียมกว่าว่ะ
อ่ะคุณลองดิ
เอาใหม่ดิ
อ่ะ อันนี้เค็มแรง
อืม พรีเมียมกว่า
เออ
เฮ้ย
มันหวานกว่าปะ
อุปทานหมู่เปล่าแค่เห็นว่าขวดมันพรีเมียมกว่าคุณอุปทานหมู่กันหรือเปล่า
ไม่
มันเป็นเค็มที่แบบ
เปิดปุ๊บปลาเค็มนี่ลอยแล้ว
ถ้ากูเหม็นจริงลูกค้าก็คงไม่ยอมจ่ายกูหรอก
เค็มนัว
เออใช่เค็มนัว
กูดูไข่ดิไข่ที่ดีมันเงี้ยถ้ากินตอนที่มันเพิ่งทอดนะน่าจะอร่อยเขาอุตส่าห์ตั้งใจทอดแม่งเอ้ยไปต้องชั่วโมงหนึ่ง กลับมาเหนียวหมดเลย
แวะ ยังไง
แซ่บดีนะ
อร่อย
อร่อยเลยเอาไป8
เอาไป8เพราะว่าเค็มไปหน่อย
สรุปเลย ถ้าใครไปเจอซีอิ๊วขาวบนโลกใบนี้นะฮะแล้วไม่รู้ว่าตัวไหนอร่อย แต่ว่าถ้าเจอ3ตัวนี้ผมรับรองว่ากินกับข้าวสวยอร่อยแน่นอน เรียบร้อยไปแล้วครับวันนี้นะฮะก็เป็นความรู้เพิ่มเติมจากช่องหมิง ขั้วโลกฮะวันนี้ทุกคนก็จะได้รู้ว่าซีอิ๊วบนโลกใบนี้มันมีหลายแบบนะก็เหมือนกับสิ่งต่างๆรอบตัวนะฮะก็มีหลายอย่างเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับออกไปหาความรู้หาหนังสืออ่านกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรต่อนะวันนี้บ๊ายบาย